สวัสดีครับ ชาวหมูมอนสเตอร์ โอเค วันนี้ก็จะมาพาดูนะครับวิธีการซื้อไข่นะครับรอบที่ สอง ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะอันนี้ก็ข้อมูลได้จากใน Twitter นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับว่าซื้ออย่างไร โอเคนะครับ ก็การซื้อไข่รอบนี้นะ Mystery Egg นะครับ ก็เป็นการซื้อแบบ First Come First Serve นะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ มีทั้งหมด หกพันห้าร้อย ฟองนั่นเองนะ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆก็นะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ หมูขีด monster dot com แล้วก็ไป Connect Wallet นะกด Connect Wallet นะครับ โอเคนะซึ่งมันก็จะมี countdown นะเวลาอยู่เนาะนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ MetaMask นะครับ ก็ต้องเลือกเป็น MetaMask นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกบัญชีใน Meta ในกระเป๋า MetaMask นะครับ ว่าจะเป็น address ไหนที่มีเงินที่จะซื้ออยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ Connect นะกดปุ่ม Connect นะครับ อ่า นะ เมื่อ Connect เข้าไปแล้วก็จะปรากฏหน้านี้ครับ ซึ่งจะสามารถซื้อได้ทั้งใช้เหรียญ BUSD นะ หรือว่า Binance นะนะครับ Binance ยู เอส ดี นะ หรือเหรียญหมูก็ได้นะครับ ซึ่งราคาถ้าซื้อด้วย BUSD ก็คือ ห้าสิบเก้า BUSD ต่อ หนึ่ง ฟองนะครับ คำสั่ง หนึ่ง คำสั่งเนี่ยสามารถซื้อได้ ห้า ห้า ฟองนะครับ สูงสุด ห้า ฟองนะ แต่ถ้าใครจะซื้อด้วยหมูนะครับ ก็ต้องมีเหรียญหมูนะมูลค่าเท่ากับ ห้าสิบเก้า เหรียญ BUSD เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็คาดว่าน่าจะประมาณสักร้อยกว่านะ ตีสัก ร้อยยี่สิบ นะครับ น่าจะประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ขาดไม่เกินนะ ต่อ หนึ่ง ฟองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นต้องมีการ approve เหรียญก่อนนะครับ เพื่อให้เว็บไซต์สามารถถอนเหรียญออกจากกระเป๋า MetaMask เราได้ต้องมีการ approve นะครับนะก็เพื่อนก็เลือกเอาว่าจะจะซื้อทั้งสองแบบเลยไหม หรือว่าจะซื้อแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หลังจาก อันนี้นะครับก็เป็นการ approve นะครับ เพื่อที่จะให้ เว็บไซต์นั้นสามารถถอนเหรียญออกจากกระเป๋าเราได้นะ พอจะซื้อเนี่ยก็ต้องทำการ approve อนุญาตก่อนนั่นเองนะ โอเคนะครับ เมื่ออนุญาตเสร็จแล้ว หลังจากเรา approve กด approve แล้วก็จะขึ้นนะเป็นปุ่ม buy แบบนี้นะครับ นะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าสามารถ approve ได้ก่อนล่วงหน้าไหม หรือว่าต้องรอให้เปิดขายก่อนถึงจะ approve ได้ก็ไม่แน่ใจนะครับนะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกจำนวน นะฮะที่จะซื้อได้เลยทั้ง สอง แบบแบบไหนก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆมีทั้ง BUSD แล้วก็มีทั้งเหรียญหมูก็ สามารถซื้อได้ทั้งสองแบบนะฮะ ก็หนึ่งคำสั่งนะครับ นะ step ที่ หก บอกนะครับว่าเมื่อเราเลือกจำนวนแล้วเราก็กด buy ได้เลยนะฮะ หนึ่งคำสั่งเลือกได้ ห้า ไข่ ห้า ฟองนะครับ แล้วกระเป๋า MetaMask บัญชีหนึ่งนะครับ นะ ซื้อได้สูงสุดแค่ ยี่สิบ ฟองนะฮะก็หมายความว่า ซื้อครั้งละ ห้า ฟองอาจจะซื้อ สี่ รอบนะครับอย่างนี้นะ โอเค นะครับ เมื่อเรากด buy ไปแล้ว เราก็ต้องไปกดยืนยันใน อะไรฮะ confirm ใน MetaMask ของเรานะครับ เพื่อเสียค่าแก๊สในการมิ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าแก๊ส เมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ไปกดเช็ค Inventory นะฮะนะ ที่วงกลมสีแดงๆนี้นะครับ ซึ่ง นะไข่ก็จะถูกโอนเข้ามาในกระเป๋าเราแบบนี้นะครับ อยู่ใน Inventory นะ นะครับ ก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับ เป็นหมายเลข เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะ หมายเลข number นะฮะ แล้วนะฮะ ไข่แต่ละฟองเนี่ยก็จะมีความแร ไม่เท่ากันนะครับ นะฮะ นะครับนะเขาก็บอกว่าความแร จะเริ่มจาก Rookie ไปถึง Heroic เลยนะครับ ก็ Rookie ก็เป็นหมูที่ นะ สู้ได้แล้วนะครับ เป็นหมูมีขาแล้วนะ ถ้าเป็น Baby หนึ่ง Baby สอง มันยังไม่มีขานะ นะอาจจะเป็นตั้งแต่ Rookie ไปถึง Heroic เลยนะครับ นะก็ แต่ว่านะครับ ความแรหรือว่าดาวนั้นก็มีโอกาสดังนี้นะครับ นะ อ่าผมก็จำไม่ได้นะ Rookie นี่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังนั้นก็จะเป็นอะไรฮะ เป็น Evo หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งจำจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง นะระดับระดับ heroic นะก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งความ rare เนี่ยมันจะติด สุ่มตั้งแต่ตอนเราซื้อเลยนะครับ แต่หมูจะมีรูปร่าง นะฮะ อยู่แค่ระดับเป็นหมู rookie เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าความ rare สูงๆเนี่ยเมื่อเราเล่นไปอัพประสบการณ์ไปอัพเลเวลไปนะครับ มันก็สามารถ แปลงร่างไปเป็น tier ที่สูงกว่าได้นะ เพราะว่าเรามีความ rare มากกว่านั่นเองนะครับ เนี่ยเขาบอกนะครับ นะไม่ว่าความ rare ที่เราได้ตอนแรกจะเป็นยังไงนะครับ เราต้องเริ่มมันจะเริ่มจาก rookie นะครับ แล้วถ้าจะเลื่อนขั้นไปนะครับ เราต้องได้ประสบการณ์จากการสู้ พี วี พี หรือ พี วี อี นะฮะ นะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็เป็นตัวสำคัญเลยที่จะทำให้มัน Evolve ได้นะครับ นะฮะ ทุกครั้งที่หมูมีการ Evolve ก็จะได้ skill Ultimate ขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าคุณได้ Mega Rarity D-Bolt นะครับ นะ Mega Mega นี่ก็เกือบ heroic แล้วมั้งใช่ไหม D-Bolt ก็จะมีหน้าตาเหมือนแค่ rookie อยู่นะครับ แต่เมื่อมัน Evolve ไปแล้วมันก็สามารถกลายไปเป็น อ่า นะฮะ ต่างๆได้นะครับ เนี่ยนะ จาก rookie Champion Ultimate Mega ใช่ไหมฮะ อ่า นะครับ ก็ความเปอร์เซ็นต์ความ rare ก็ที่เราสุ่มมาก็ตามนี้เลยนะฮะ แต่ว่าไม่ว่าเราจะได้กี่ดาวนะครับ อ่า รูปร่างของมันก็จะเป็นเหมือน rookie ก่อนแค่นั้นเองนะฮะ ต้องรอประสบการณ์นะ นะครับ ตรงนี้ก็สรุปว่าหมูมอนสเตอร์เป็น เอ็น เอฟ ที เกมนะครับ เล่นได้ฟรีนะครับ Free to Play และ Play to Earn ด้วยนะ ต้องมี จริงๆแล้วสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องมีหมูก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะเล่นได้ยากนะ นะ อาจจะเล่นได้ลำบากมากนะ นะ แต่ถ้าเราจะเล่น พี วี อี เนี่ยก็แค่มีหมูหนึ่งตัวก็พอนะครับ แต่ถ้าจะสู้ ด้วยกันเอง พี วี พี นั้นต้องมีหมูครบทีม ห้า ตัวนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าตอนนี้นะ จะลอง รอเกมก่อนก็ได้นะครับนะ เล่นโดยใช้ตัวมนุษย์ตัวเดียวนะครับ เนาะ แต่ถ้ามีหมูมอนสเตอร์เนี่ยก็จะสามารถเล่น พี วี อี ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะ พรุ่งนี้